ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
พวกเราทีมลักเก้า
ลักเก้า อะไร ไม่รู้ โอเค
พวกเราเชื่อว่า ทุกคน มีความซ่าอยู่ในตัว แต่ไม่ยอมปล่อยมันออกมา เราจึงคิดโจทย์ขึ้นมาว่า ปล่อยความซ่าในตัวคุณ
ซึ่งความซ่า มันมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้ว แต่การที่จะปลดปล่อยออกมา มันต้องมีอุปกรณ์ นั่นก็คือ sCoopyi Eye
โดย Honda sCoopyi i ประกอบไปด้วย 2 แบบ 2 สไตล์ คือสไตล์แรกแบบสไตล์แบบ
น่ารัก ซึ่งสไตล์น่ารัก มันก็จะมีความกิ๊ก มีความสดใส มีความหวาน ดูแล้ว สดใสน่ารักน่าดู
และอีกแบบหนึ่งเป็นแบบเท่ๆ ซึ่งจะมีความมีระดับ น่าใช้อยู่ในตัวของ sCoopyi i เอง ซึ่งจากที่ทีมเรามองถึง ความโดดเด่นของสไตล์ทั้งสองสไตล์ ที่ควรจะได้รับการปลดปล่อย ออกจากตัวของผู้ใช้แล้ว เราจึง นำสไตล์ทั้งสองสไตล์นี้ มาเป็นจุดขายในโฆษณาของเรา โดยเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น เราอยากจะให้ทุกคนได้ติดตามชมแบบสดๆ โปรดติดตามชมครับ คุณพร้อมที่จะซ่าหรือยัง เราใช้รถ Honda sCoopyi i เนี่ย เป็นตัวที่ทำให้ทุกคนได้ปลดปล่อยความซ่าของตัวเองออกมา ในสไตล์ที่เป็นของตัวคุณจริง ซึ่ง ออกมาในแนวของดีไซน์ของรถ Honda sCoopyi i ซึ่งมี 2 แบบจะเป็นตัวที่บ่งบอกความซ่าที่เป็นตัวคุณ ครับ
ครับผมซึ่งเราก็จะเล่าผ่านผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เวลาที่เธอ อยู่บ้านเนี่ยก็จะทำตัวเรียบร้อย เก็บความซ่าเอาไว้ข้างในแต่เวลาที่เธอได้ออกไป ข้างนอกกับ sCoopyi
เธอก็จะได้ปลดปล่อยความซ่า ที่เธอมีอยู่ข้างใน
ส่วนเรื่องก็จะดำเนินไป แบบซ่าๆนะครับ
การปล่อยความซ่าของเธอก็จะปล่อยในแบบสไตล์ที่แบบ cute ซึ่งเธอก็จะแต่งตัวบ่งบอกถึงความเป็น sCoopyi ในรูปแบบของ cute นะครับ
ก็จะไปเจอกับพวกไปเจอกับเพื่อน ที่ซ่ามีความซ่า แล้วก็ ไปทำกิจกรรมซ่าๆกับเพื่อนๆแล้วก็ปล่อยความซ่าออกมา
เท่อะเท่อะ
แต่เมื่อเธอกลับมาบ้าน เธอก็เรียบร้อยเช่นเดิม แล้วก็ยังคง
มีความซ่าอยู่ข้างใน แต่ โดยภาพที่เห็นในเธอเรียบร้อยมาก ครับผม ซ่า คุณรู้สึกถึงความซ่าพอหรือยัง ถ้ายัง ดูนี่
ตลกตลกตลก
โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยความซ่าความซ่า โอ้เซ็ง เซ็งเลยโอ้ พวกเราทีมรักเก้าขอบคุณครับ